ครับวันนี้เราอยู่กันที่บ้านเลขที่หนึ่งสองห้านะครับ เดี๋ยวส่องให้ดูนะครับสวัสดีครับวันนี้บ่าวคนใหม่นะครับอยู่กับพี่มงคลสองเลขนะครับอยู่กับ อ่าคนสองเลข รับเชิญนะครับนี่ครับสวัสดีพี่ใหม่
ครับ
สวัสดีกุล ครับ
ค่ะ
วันนี้พามาบ้านของน้องกุล ที่ยังไม่เสร็จ ใช่มาเล่าให้ฟังหน่อย คือกุลเนี่ย ก็ปลูกบ้านหลังนี้ได้ปีกว่าแล้ว ใช่ไหมใช่แล้วก็ยังไม่เสร็จสักที
ใช่ใช่ ใช่
แล้ววันนั้นกุลน่ะเขาได้ไปที่ตำหนักตำหนักหนึ่ง แล้วยังไม่ทันเล่าอะไรให้เขาฟังเลย
อย่าง
เออแล้ว
มาทักก่อน
เขาก็ทักว่าเออบ้านมึงอะที่กว้างๆน่ะในนั้นน่ะ
ว่า
มีแม่ตะเคียนนะ
ปลูกทับเขา
ปลูกทับเขา ก็ไปทำอ่าอะไรให้เขาบอกกล่าวเขา อ่าแล้วเราจะได้อะไร บ้านจะได้เสร็จ
ใช่
ใช่
ถ้าเสร็จแล้วให้ปลูกเรือนให้เขา
ให้ปลูกเรือนให้เขาใช่วันนี้เลยเราก็จะพามาที่บ้านเล็กนี้นะครับบ้านเลขที่หนึ่งสองห้าเนาะ ก็ตำบลมาท้ายนรสิงห์นะครับผมบ้านของน้องกุลเนาะบ้านของน้องกุลน้องกุลทำอาชีพอะไรจ้าขายเนี่ย
ขายเก่ารักค่ะ
ก็คือน้องกุลกับน้ำใหม่น้ำน้ำใหม่ก็คือมาช่วยน้องกุลขายของนะครับก็คือขายเกาลัดเฮียโตเนาะแบรนด์นี้ เนาะแล้วก็มียำต่างๆนะยำโชกุนถูกต้องไหมใช่
ใช่ยำโชกุนกับยำ
ตามงานต่างๆนะแถวอ่าแถวกรุงเทพและปริมณฑลเนาะถ้าใครผ่านไปมาเห็นแบรนด์นี้นะครับนี่ แบรนด์เกาลัดเฮียโตนะนี่นี่นี่ บอกว่าปกติจะขายครึ่งโลใช่ไหมกล่องหนึ่งจะขายครึ่งโลเนาะบอกว่ามาจากช่องคนส่องเลขหลังจากครึ่งโลแล้วน้องจะตักให้เต็มเลยอย่าลืมนะครับว่ามาจากคนส่องเลขเนาะอ่ะเดี๋ยววันนี้เราจะวันนี้ไหนๆเขาก็ทักมาแล้วแล้วเขาทักแล้วเนี่ยเขาก็ไม่ได้มาเรียกร้องเงินอะไรหรอกถูกต้องไหมเขาให้เขาให้เราเนี่ย
ให้เราทำเอง
ทำเองก็คือมาจุดธูปสิบหกดอก
ใช่
ก็คือสิบหกชั้นฟ้าที่บ้านหลังนี้แล้วก็เล่าให้ฟังว่าบ้านหลังนี้ได้มายังไงใช่ไหม
ใช่
มายังไงมามาด้วยเงินจากน้ำพักน้ำแรงเราขายข้าวขายของแล้วเราก็อยากจะสร้างบ้านหลังนี้ให้เสร็จ ภายในปีนี้ ภายในปีนี้ถ้าบ้านหลังเสร็จเรียบร้อยเนี่ยเรามีเงินใช้ไม่ขาดมือก็เราก็จะสร้าง
สร้างเรือนให้ให้พี่
ตำหนัก ตำหนักหรือเรือนให้ให้พี่ให้พี่แม่ตะเคียนอยู่นะครับเดี๋ยวเราพาไปดูบ้านเนาะ บ้านนั้นน้ำไฟก็ยังไม่มีนะครับบ้านนี้เนาะเดี๋ยวเราก็จะ นี่ครับบ้าน ใช่ไงบ้านแล้วก็เหมือนกันนะหนึ่งกับเจ็ดก็เหมือนกันด้วยหนึ่งสองห้ากับเจ็ดสอง ห้า
อ้าวเรียกเดียวกันอีกแล้ว
เลขเดียวกันเลขเดียวกัน ก็ยังไงก็ต้องติดเลขนี้แหละ เมื่อกี้พี่ใหม่เขาเข้ามาเหมือนก็มีคนอยู่ที่บ้าน
ใช่
อืมคนอยู่ที่บ้าน พี่ใหม่มามา
แล้วพูดแล้วก๊อฟจะกล้ามาอยู่ไหม พูดอย่างนี้แล้ว
ได้เรามีของดีเราอยู่
มาผมมา
ใช่มี
ได้
นานผมมาตั้งนาน
ของดีเออ
อืมเราก็ต้องดีอ่ะดีซะอีกเนาะ
แต่ มาตั้งมามามาบ่อยผมมาบ่อย
พี่ใหม่พี่ใหม่บอกว่าอ่า
เออ
มาเพิ่งมาได้ครั้งนี้ มาสามครั้ง
แต่ก็คือยัง
ก็คือยังไม่เคยมาเลยเป็นครั้งแรกที่มาคือเดี๋ยวให้
เขาบอกว่าแกเห็นไฟส่องเขาส่องออกจากบ้านมา
ใช่ เดี๋ยวลองดูว่าพี่ใหม่ก้าวเข้าบ้านแล้วรู้สึกยังไง
เลขตรงกับที่พวกเรานี่เลย
ของพี่ก๊อฟเข้าไปไม่มีไฟอะไรใช่ปะ
อ่ะไม่มี
เนี่ยดูดิเรามองก็ยังมืดแต่มันเหมือนเรามีไฟ
ใช่ใช่ใช่
ส่องขึ้นอ่ะ ส่องไฟหาเราอ่ะ
อ่ะ อ่ะพี่ใหม่ลองก้าวเข้ามาในรั้วบ้าน
อ่ะ
จะดูซิว่าพี่ใหม่รู้สึกยังไงบ้าง
วันนี้
ก็
วันนี้ก็คือเป็นเรื่องที่เรา
ก็ขนลุกอยู่เหมือนกันนะ
คนลุก
ก็มีความรู้สึกอยู่นะ
เออใช่ใช่ อ่ะ
ร่างทรงทักมา ร่างทรงมาทักมาว่าน่าจะ น่าจะ
มีแม่ตะเคียนอยู่มีแม่ตะเคียนอยู่ใต้นี้
เราก็พูดเลยแล้วกัน
เออ
ถ้ามี
เออ
อยู่จริงๆในบริเวณไหนก็ช่าง
ก็ให้โชคให้ลาภเรา
ขอให้เราได้เห็น
อืม
อืม
ให้เราเห็น
ได้สัมผัส
ได้สัมผัสหรือได้เห็นอ่าเขาเรียกอะไรนะขอนแม่ตะเคียนเอง
ให้ขึ้นมาเนาะ
ขอให้เราเห็นอยู่ตรงไหนก็ช่าง
อืม
กลิ่น
ก็คุณบอกว่าได้กลิ่น
หนูได้กลิ่นปู
ได้กลิ่นได้กลิ่นหอมหอม
อืมแต่อันนี้อาจจะเป็นดอกไม้แต่ว่าตั้งแต่มาถึงแล้วหนู
อ่ะปกติคุณ
เมื่อกี้หนูไม่ได้กลิ่น
ไม่ได้กลิ่น
เออมัน
เลย
อะไรเลยนะเราเราไม่ได้กลิ่นอะไร
ได้กลิ่นใช่ใช่
ถ้าถ้าเขาอยู่ข้างข้างนี้มันก็ไม่ได้เพราะน้ำจะอยู่ฝั่งนี้
เลยนะ
ไม่ไม่เขาบอกว่าอยู่ด้านหลัง
ใช่
ใช่ เขาบอกว่าพี่เขาบอกว่า อยู่ด้านหลัง
อ่า เขาแนะนำก็คือจุดธูปกลางแจ้งสิบหกดอก
ใช่ให้จุดด้านหลังเลย
เออ ฮะ
เอาไปจุดด้านหลัง
ให้จุดด้านหลังเลย
ด้านหลังเลยหลังบ้านเลยไปไป
ใช่ บ้านเลย
ตีแล้วมั้ย
พอเสร็จแล้วก็ อ่ะมีอะไรนะเนี่ยดินอ่ะดินเนี่ยเห็นไหม หมายถึงว่าไอ้
ก็คือทางขึ้นก็แตกแล้ว
แตกแตกแตกใช่
นี่ดินเริ่มทรุดแล้วด้วย
ใช่ใช่ใช่
แข็งแรงไม่เกี่ยวกับบ้านใช่ไม่เกี่ยว
บ้านเราไม่ได้
ไม่เกี่ยว
เนี่ยทุกคนคือร่างทรงบอกว่า
บ้านไม่เป็นไร
โอเค
ทำยังไงก็ไม่เสร็จสักทีเขาบอกอย่างนี้นะ
อืม
บ้านเริ่มแตกเริ่ม
นอกบ้าน
เรื่อย
ข้างหน้า
แล้วเขาบอกว่าบ้าน
แล้วก็ข้างหน้าตรง
องค์แม่ตะเคียน
ป้ายสีแดง
ตอนนี้มันเริ่มแตกร้าวแล้วนะ
อันนี้
อืม
ตรงนี้ตรงข้างนอก
เป็นแค่ข้างนอกไม่เกี่ยวกัน
อยู่เขาจะอยู่บริเวณไหน
เนี่ยเขาบอกว่าอยู่ด้านหลังนั่นแหละ
ด้านหลัง
อยู่บริเวณนี้
ใช่เขาไม่ได้บอกว่าตรงไหนเขาบอกว่าอยู่ด้าน
ใช่
แต่คือเราอยู่ด้านหลังนี้
หลัง แต่หนูก็คิดว่าแถวนี้
ใช่ ใช่ใช่
เสริมด้วย
อืม
เห็นมีเซนส์ตรงไหนบ้างครับมีความรู้สึก
น่าจะอยู่ระหว่างนี้นะ
ความรู้สึกครับ
น้องใหม่รู้สึกแบบนั้นใช่ปะ
ใช่มันมันมันมีความรู้สึกว่าขนลุกอ่ะ
อ่ะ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 
น่าจะอยู่ระหว่างนี้แหละ
อ่ะอยู่ระหว่างนี้เลยตรงกลางเลยอ่ะนะใหม่อ่ะ ระหว่างนี้อ่า
น้องใหม่รู้สึกอย่างนั้นใช่ไหม
ใช่แต่รู้สึกเริ่มขนลุก
แต่วันที่หนูมาไหว้หนูก็ไหว้ตรงนี้
อ่ะ
แต่เรา
พลังงานอ่ะมันจะขึ้นไฟ
พี่พี่ใหม่ไปดูเครื่อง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 ที่พี่มง
อันนี้มันเป็นเครื่องพลังงานถ้าตรงไหนมีแบบพลังงานอ่ะมันจะขึ้นหลายๆขีด
เหรอแล้วเราจะวาง
นั้นพี่ลองแบบเดินเดินเดินไปมันชี้ไปเรื่อยๆมันจะมีไฟขึ้นหลายๆขีดถ้ามันขึ้นแสดงว่ามันมี แสดงว่ามันมีพลังงาน ชี้ไปเรื่อยๆครับ ถ้ามันไม่มีมันก็จะไม่ขึ้นนะ
อืม
ชี้ตามตามพื้นเลยครับตามพื้น
ตามพื้น
เขาจะ
ดูซิว่า
ก็มันขึ้นสองขีดเนี่ยขีดสองขีดแล้วแสดงเริ่ม
อืม
เริ่มมี
เริ่มมีพลังงานอะไรอย่างเงี้ย
ขึ้นไหมไม่ขึ้นเลยเหรอ
ไม่ขึ้นเลย
ไม่ขึ้นเลย
แต่เมื่อกี้ผมนั่งอยู่ตรงเนี้ยมันขึ้นนะ
ตรงไหน
นี่
ตรงระหว่างนู้นเหรอ
เอาลอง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 
ก็ต้องดูอยู่
ลองดูซิเออจะย้ายย้ายย้ายไปไหว้ตรงนู้น
เมื่อกี้อยู่ตรงตรงเนี้ยเปิดตรงเนี้ยมันมีพลังงาน
นี่เหรอ
ใช่ใช่อ่ะ เดี๋ยวให้น้องบอกกล่าวบอกกล่าวใช่บอกกล่าวเลยอ่ะ มีนี่ไงนี่ไงสัญญาณ
มีปะ
มีหันไปดูดิ นั่นนั่นนั่น
อ่าอ่าอ่า
เนอะมีแล้วมีแล้ว
ก็ใช่เลยก็ต้องอยู่ระหว่างนี้ก็ถูกแล้วไง
ใช่
ต้องมาระหว่าง
ที่แถวนี้เหรอ
อืม
ใช่
นี่ในระหว่างที่คุณกำลัง
ไหน
บอกกล่าวนะครับอธิษฐานจิตนะครับ
ก็ตอนแรกที่ว่าต้องอยู่ระหว่างนี้
ใช่ไฟเครื่องพี่มุงก็ กระพริบอยู่นั่นนั่นนั่น ใช่ใช่
สามอันน่ะ
แรงด้วย
สามอันน่ะ
อยู่ตรงนี้เหรอ
อยู่ตรงนั้นเดี๋ยวขยับเดี๋ยวขยับไปตรงนู้น
โอ้ยคุณถ้าใช่ตรงนี้ที่ตอนน้ำใหม่เข้ามาที่บอกคุณ ไอ้คุณบอกไม่รู้หลังบ้านที่เราชี้มาแล้วมีแสงขึ้นก็คือล็อกนี้ถูกไหมถ้าถ้าตรงนั้นก็ต้องก็ถูกแล้วแหละพี่เอส ที่นั้นที่ตอนหนูเข้ามา
ดูดิ
โอ้
ใช่เลยอ่ะ
แรงมากทุกคน
โอ้ยพี่เอสขนลุกตรงนั้นแหละเพราะว่าตอนที่หนูเข้ามาที่หนูบอกคุณว่าอยู่ข้างนี้ไง
ขนลุกมาก
พลังงานแรงมาก แสดงว่าอยู่ตรงนี้นะทุกคนผมว่านะ ฮะ สัญญาไว้เฉยๆครับ
คุณรู้แล้วอยู่ตรงนู้น นู่น สัญญาณแรงมาก
จำได้ว่าที่น้ำใหม่ชี้ห้อง
คือน้ำใหม่พูด
ใช่ใช่ใช่
นี้ถูกไหมอ่ะบอกแล้ว
อุ้ยขนลุก
อ่ะพอพอคุณเลิก
เฮ้ยเออว่ะ
พอคุณหยุด
ดูดิ
สัญญาณหายเลย
อ๋อสัญญาณหาย
เออเมื่อกี้เมื่อกี้แรงมากเลยนะแต่อยู่ตรงนี้แต่อยู่
เนาะ
แรงมากเออ
ตรงนี้
พุ่งหมดเลย
แรงมากเลย
แต่ไม่ใช่แต่อยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้
อ่ะขึ้นหมดทุกอันเลยอ่ะ
แสดงว่าอยู่แถวนี้แหละ
อยู่ตรงนี้อ่ะคุณปักลูกถักทูบ ถึงไหม
ที่คนเมื่อกี้ไฟขึ้นกระพริบ
อ่ะของของพวง
คือ
ตาม
มาลัยด้วย
โอ้เชื่อเลยคือว่าที่บอกไอ้คุณว่าต้องข้างนี้
ใช่ของพวงมาลัยด้วยเออนั่นแหละ
น้ำใหม่เขาเห็นไฟในบ้าน
นี่ของกับนี่สิ พอคุณพอคุณ
เออพอรถ
เนี่ย
พอลุกขึ้นเออนั่นแหละอย่างเงี้ยแหละเอออ่ะ
ตอนนั้นเรากดเราลุกตอนแรกมันจะไม่มีเห็นป่ะ
ดูดิ คือ
มันตอนที่ที่เข้ามานะเขาเราก็จะ
อ๋อแต่มันสื่อเนาะ
อ๋อพอหนูอธิษฐาน
รู้ว่าทำไม
ตอนที่หนูท่องอะเมื่อกี้ทุกคนเห็นกันหมดเลยไฟขึ้นแวบๆเลย
เต็ม
พอหนูลุกขึ้นมาปุ๊บ
เออไฟหาย
ไฟหยุดเลยไฟหายเลย
เมื่อกี้เราลองดูกล้องดีนะ
ห้องอ่ะไม่บอก
ต้องมีเออ
ทำไมทำไมถึงได้บอกว่าอยู่ตรงนี้ที่หนูชี้
เออ
แต่เขาบอกว่า
ลังงานดีที่เนี่ย
ใช่แต่เขาเป็นพนักงานดีด้วย
ใช่เป็นพลังงานดีเป็น
อืม
เป็นสวยงามเลยเขาพูดอย่างเงี้ย ใช่
เป็นสิ่งสวยงามที่เขาทักไว้นะ
ใช่
เมื่อกี้แรงแรงมาก
ใช่
แรงมากแรงมาก
เลย
เลยเนาะขึ้น
แรงมาก
แรงทุกขีดเลย
หมดเลย ที่ขึ้นหมดเลยแต่
ใช่
เดี๋ยวลองย้อนดูกล้องพี่
ที่ หาไม่เจอ
ใช่ได้ได้ได้เนี่ย
ไฟขึ้น
ไฟขึ้นเลย
คุณตอนนี้ไม่มีเลยสงบ
ตลอดเลย
พูดถึงเขาเลยเออ
ครับ
ใช่อันนี้ให้คุณอธิษฐานนะครับ
สื่อสารกับแม่นะครับ
ใช่ใช่คุณกำลัง
เครื่อง ขอให้แม่ มาอยู่ตรงนี้นะครับให้เครื่องมันวิขึ้นสองสีส้มด้วยเมื่อกี้
ใช่นี่นี่คุณกำลังจุดธูปมงคลอยู่นะครับ นี่ส่วนธูปนี่ก็กระพริบกระพริบอยู่นะ
เครื่องมันกระพริบดูดิดูดิ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยมาแล้วคุณ
ดูมันเครื่องแล้วอะ
แล้วอยู่ตรงนี้จริง
อยู่ตรงนี้แหละ
นะอยู่ตรงนี้แหละอยู่ตรงนี้แหละเออ
แล้วที่เขาที่เราไปบอกมีแสงส่องที่เดินมาก่อนยังไม่มาไง
อืม
ก็มาดู
อืม วิ่งขึ้นแรงแล้วเนี่ย
อืม แต่ทุกแต่ว่าไอ้คุณน่ะสื่อได้
นี่ทุกคน เครื่องมันกระพริบนะ
ทุกทีที่ไอ้คุณมันจับธูปหรืออธิษฐานถึงเขาเนี่ย
เออเหมือนเหมือน
เขา
เหมือนเขารับ
เขา
ก็จะรู้
รู้
สื่อเนาะ
เขาก็จะรู้ว่าใช่ไงเนาะเพราะว่าคุณต้อง
อืม
เออ
อยู่ตรงนี้
บ้านเขาเนอะชื่อเขาด้วย
ใช่ชื่อเขา
บ้านนี้ไม่ชื่อคุณไง
ใช่เขาต้องเขาต้องเป็นผู้บอกว่าเขาอยู่
อ่ะ
เอาละ
ตรงไหน
ถ้าอยู่ตรงนี้นะครับมามาใกล้ๆเครื่องเลยครับมา
อ่ะ เอา
ใช่หนูบอกว่าให้ให้ให้หนูมาให้หนูแล้วก็พี่พี่รับรู้ได้ว่ามีอยู่จริง
ให้เห็น มันขึ้นสามขีดไป
ให้ให้ให้พี่มงไปพิงพี่พิงธูปให้น้องหน่อย
ให้หนูพูดใช่ไหม
พูดเลยพูดเลย
พูดไม่พูดเลย
อ่าขอโชคขอลาภ
ให้หนูนั่งนะ
ได้ได้ได้ เออนั่งกับเก้าอี้นั่นแหละเดี๋ยวให้พี่มงวางให้ให้
นั่นไงนั่นไงดูดิ
มาเด้อแม่
หนูเรียกเขาพี่สาวอะ
เอาพอดีเลยดี
สาวอุ้ย เฮ้ยตรงกับเราเลย
อุ้ยตกใจเลยเอาเลยพี่สาวเลย
หนูเรียกเขาพี่สาว
อ่ะพี่พี่พี่เออดีแล้วดีดีดี
เออเออ ตรงกับเราเลย
อ่ะพูดเลยหนูพูดเรียกเลย อ๋อ
พี่สาวมาเด้อ
ก็ขอให้ธูปธูปนี้เป็นธูปที่
ใกล้ๆ อืมรับโชค
ได้รับโชคเนาะให้โชคให้โชคเนาะให้โชคกับเจ้าของบ้านแล้วถ้าใครมาดูเราก็ขอให้ได้อานิสงส์ได้โชคไปด้วยเนาะพี่เนาะเออเอาละ
เงียบไปแล้ววะ
เงียบไปแล้วเงียบไปแล้ว
เมื่อกี้กระพริบนะตอนเรา
แต่เมื่อกี้กระพริบ
เออเมื่อกี้กระพริบ
อธิษฐาน
ตอนที่คุณจุดอ่ะ
ไม่ตอนเมื่อกี้นั่งอยู่นี่ก็กระพริบ
อืม
ตอนที่เราพูดเนาะเขาก็กระพริบอยู่ พี่สาวแหละ
พี่สาว
เราก็มีบุญต่อกันเนาะจะได้ นั่นแหละกระพริบกระพริบเห็นปะ
มามามาคุณมันคุณคุณมันนั่งไม่ได้ไง
นั่นไงนั่นไงกระพริบแล้ว
เฮ้ยกระพริบแล้วจริง
กระพริบเห็นปะ
ใช่เมื่อกี้กระพริบ
ๆกระพริบแล้วจริงๆ
มีใครมีใครอยู่ในบ้าน
ไม่มี
พี่ก๊อฟนี่
พี่ก๊อฟอยู่ข้างนอก
ก๊อฟเหรอ
พี่กระพริบข้างนอก
นะ
เฮ้ยแต่เมื่อกี้มันเสียงนะ
มีมีเขาได้ยิน
ใช่ไหม
จะบอกว่าพี่ก๊อฟทำอะไร
เออมีเสียง
เนี่ยกระพริบใหญ่เลย
กระพริบแล้วกระพริบอยู่เลย
ขอนะ
ก็เมื่อกี้คุณบอกว่าให้ให้สื่อสารไง
สาวอืม
สื่อสารให้พี่พี่
อ่า
พี่สาวขอเลขนะครับไปฝากเอฟ
อ่า
ซี
อุ้ย
แล้วอุ้ย
ครับล้ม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 ตั้งตั้งตั้ง
ล้มล้ม ตั้งเลย
เลขหายไปเนี่ยตั้งพิงไปเลยดิ
พี่สาว
หันหันอีกฝั่งหนึ่งไหมพี่
ขอให้ถูกเลข
ไม่ได้อะ
อ่า
บ้านเหมือนกันขอให้
อ๋อ
อ่า
หมดสินมีบ้านอยู่นะจ๊ะพี่สาว
เมื่อกี้มีเสียงในบ้านนะ
จ้า
ล้มอีกแล้ว
ลมแรง
ลมแรงอ่ะ เอาพิงข้างนี้ได้ไหม
นี่ไหมเออ
นั่นแหละ
ก็อยู่ในบ้านปะ
ไม่อยู่นะ
เฮ้ยแต่เมื่อกี้มีเสียงอยู่ในบ้านนะ มีเสียง
ก๊อฟอยู่ข้างนอก
แต่มีคนทำอะไรอยู่ในบ้านลากของอะนะเหมือนทำของอะไร
ใช่เมื่อกี้เหมือนกดอะไรสักอย่างอยู่ใน
ใช่
เฮ้ยทุกคนเมื่อกี้ในบ้านเขามีเสียงนะทุกคน
นั่นน่ะ
ก็ก็ตรง
เขารับรู้แล้วหนู
ตรงที่คุณบอกว่า
ขึ้นเต้น
น่ะ เสียงลมเหรอ
ป๊าป๊าอยู่ที่ไหนหรอ
ใน
ไม่
หน้า
บ้านปะ
แต่ถ้า
บ้าน
หน้าบ้านนี้หรือบ้านนอก
อยู่ข้างนอกใช่ไหม
นอกรั้วเหรอ
ทำไมในบ้านเสียงดังมาก
เฮ้ย
จริง
จริง
นี่ก็ดังเนี่ยปะ
มีคนทำอะไรไม่รู้ในบ้านป๊าป๊ามาดูให้หน่อย
อืม
เสียงเหมือนทำอะไรโครมคามโครมคาม
ก็เราบอกเขาเองก็เราบอกเขาเองว่าเราจะให้แสดงอย่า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 ไปตื่นเต้นก็หนูบอกว่า
ให้เขาแสดงให้เราเห็น
ขอให้แสดงให้เราเห็นเออให้รับรู้
ว่าให้ให้ว่าเขามีจริง
เขาไม่จริงเออ
เราเข้าไปดูในบ้านด้วยไหม
เดี๋ยวค่อยกลับออกมาดูเนี่ย
ป๊าป๊ามาดูป๊าป๊ามาดูแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวดูนี้ก่อน
เนี่ยเขาก็กระพริบอยู่นะ เขาก็ที่เราพูดอะเขากระพริบแล้ว
ก็เมื่อกี้ ก็เมื่อกี้คุณบอกว่า
ในบ้านหนูไม่มีอะไร
ดังหลายรอบเลยนะ
โอ้
ไม่มีอะไรที่มันมันเป็นอะไร
นี่ก๊อฟเอ้ยไอ้ก๊อฟมานี่ก๊อฟเพิ่งมานี่
คุณที่ถ้าอยู่ตรงเนี้ยเป็นตรง
เลย
ก๊อฟอยู่ตรงไหนเมื่อกี้
กับที่น้ำใหม่บอกเลยเห็นปะ
อยู่หน้าบ้านเลยพี่
อยู่ข้างนอกนู้นเหรอ
อันเนี้ยของแท้เลย
อยู่หน้าหน้าหน้าบ้านอ่ะ
ป๊าป๊าเสียงดังเลยป๊าป๊าไปดูให้หน่อย
ไปดูดิสองสามรอบแล้วอะ
ไม่เข้าไปด้วยกันไหมเดี๋ยวเข้าไปพร้อมกันไหมเข้าไปพร้อมกันไหม
เข้าไปพร้อมกันปะ นี่ถือนี่ไปด้วย
ได้ยินเสียงเลยเหรอ
นี่ไม่
ไม่ด้านนี้อ่ะเดี๋ยวไปดู
มีได้ยินเสียง
เดี๋ยวเดี๋ยวออกมา
ดีกว่า
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเรา
ดูเดี๋ยว เดี๋ยวออกมาดูเดี๋ยวออกมาดูก็ได้
คุณถือนี่ดิถือไป
ออกมาดู
ไปไป
เมื่อกี้มีเหมือน
อุ้ยนี่กระพริบกระพริบถึงสีส้ม
อุ้ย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 
โอ้ย สื่อได้ดูแค่คนตั้ง
อุ้ยพี่พี่สาวเหรอ
ไปไปแล้วเข้าไปดูดิ
ไปเด็กพี่สาวขอ
เข้าไปเข้าไปดู
เฮ้ยเมื่อกี้อ่ะมันมันดังตั้งหลายรอบนะ
ที่เราได้ด้วยนะ ใช่เหมือนเขารับรู้อะนะ
ลมปะ
จะลมจะมีอะไรกัน
เสียง เสียงฝัดชักโครกเนี่ยลม
เออ
ใช่ปื้อปื้อ
อืม ก็คือฝัดชักโครกเลยนะจะเป็นลม
เนี่ยบ้านก็ไม่ได้มีอะไรเลย
ดูดูดูนั่นด้วยดูดูไฟด้วย
ไม่มีอะไรเลยคุณ
ในบ้านหนูไม่มีอะไร
เออเนี่ยมันก็มีเสียงของเหมือนคนทำอะไรได้ไง
ดูด้วยขนลุกว่าเข้ามาบ้านมึงเนี่ย
ขาเย็น
มันดังมากเลยนะเมื่อกี้
ดังก็น้ำใหม่ก็ยังว่ามีคน
ห้องน้ำ
แอร์ล็อก
เหรอ
ล็อกหมดเลยเหรอ
แอร์ห้องห้องฝั่งนี้ล็อก
อ้าวเราล็อกได้ไงฟ้า
ล็อกมีคนอยู่เปล่า
ใครอยู่อ่ะ
ไม่รู้ว่ามีใครอยู่เปล่าลองดูเลย เผื่อใครมาเข้ามาอยู่เปล่า
ใครมาอยู่อ่ะ
ใครมาแอบอยู่นี่เปล่า ทุกคนเมื่อกี้เสียงดังมากเลย
ใช่นะได้ได้ยินเหมือนกัน
สามรอบแล้วพี่เนาะ
สามรอบได้ยินเหมือนกัน
เสียงคนกดชักโครกเลยนะ
ใช่
ไม่มีใครอยู่
ฮะ
ไม่มี
นี่นี่ไฟกระพริบ
โอ้โอ้
ไหน
ตรงในห้องน้ำเนี่ย
ใช่ก็คือเขาอยู่นี่แหละตรงนั้นแหละ
แสดงว่าเขาอยู่ด้านหลังเนี่ยแหละ
นี่ไงนี่ไงนี่ไงนี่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 
ที่เราบอก เขาอยู่ตรงที่เราบอกอะแหละ
อุ้ยพี่หนูตัวสั่นเลย
เพราะว่าเขามี
แสดงว่าเขาอยู่ด้านหลังจริงๆเนี่ยแหละ
เขาอยู่ตรงที่เราบอกที่ว่าเขามีไฟ
มีใครอยู่ก็บอก
ไม่มี
ให้เราขึ้น
แต่เมื่อกี้มันเสียงไฟ
กดชักโครกนี่นี่ดู
อุ้ย
ดู
ไหนลองแหย่เข้าไปดิแหย่เข้าไปดิ
ไอ้คุณก็กลัวอีก คุณไม่ต้อง
อันนี้ห้องหนู
เนี่ยเหรอ
คุณดีแล้วเรามีของดีไม่ต้องกลัวหรอก
ไม่มีไม่มีไม่มี
ใช่
ใช่ก็เหมือนเขาเขามาอยู่กับเรา
เราทำดีเราก็โชคดีเออ
ใช่ใช่ใช่
เราไม่ต้องกลัวเขาเราทำดีเราก็ต้องดี
ไปห้องนู้นไหม
ไปห้องกายปะ
ไปห้องกายนี่เข้านี่ได้
เนี่ยดูดิพี่ไอ้
ใช่
ที่เดียวกับที่เราคิดเลย
อืม
ป๊าป๊าห้องแม่ห้องดูห้องแม่ยัง
ไม่มีอะไร
ไม่มีมันไม่น่าจะลงเข้าไม่ได้เลย
ไม่มีห้องนี้ไม่มีอะไร ใช่ ห้องนี้ไม่มีอะไร
เฮ้ยเขาปิดประตูหน้าต่างหมดเลยนะ
ใช่
ใช่
อีตรงนี้ก็ปิดอยู่ใช่ไหมเมื่อกี้
ปิดหมดเลยพี่ก็เพิ่งเปิดเมื่อกี้
หมด พี่ก๊อฟเขาเพิ่งมาเปิด
ใช่ประตูนี้มันล็อกเอง
ใช่ป่ะพี่ก๊อฟเพิ่งเปิดใช่ป่ะ
ประตูก็ปิด
ใช่ปิดแต่ว่ามันล็อกแล้วเลยเลยอ้อมมาตรงระเบียงแล้วก็มาเปิด
อ่า
อืม
ไปดูห้องแม่ดิ
ข้างล่างเหรอ
แรงมากเสียงดังมากเลย
โอ้เสียงดังจริงอ่ะสามรอบเหมือนเขาให้รับรู้ว่ามี
สามรอบ
ทุกคนได้ยินเหมือนกันหมดเลยใช่ไหม
ใช่ใช่ได้ยินได้ยิน
แล้วก็ แต่แรกคิดว่าพี่ก๊อฟอยู่ในบ้าน
เสียงดังเว้ย
พี่หนูขากลับไม่ออก
เออไม่ได้ไม่ได้
หนูกลัว
แล้ว
เหมือนชักโครก
พี่เอเข้าไปไปห้องแม่
แล้วไปกลัวทำไมล่ะลูก
ที่เรียกว่าชักโครกดัง แล้วมันดัง
ไปไปเข้ามาเข้ามา
อันนี้ประตูนี้เปล่า ประตูนี้เปิด
ไม่มีไม่มี
เขาอยู่ห้องโน้น
แสดงว่าอยู่ข้างบนชั้นเมื่อกี้เสียงมาจากเสียงว่า
อยู่ตรงโน้นอะตรงนั้นคุณอะ
มาจากข้างบนชั้นสองอ่ะ
มาจากห้องเมื่อกี้ห้องหนู
ห้องหนูแหละห้องหนูนั่นแหละ
ห้องหนู
เขาอยู่ห้องคุณ
อุ้ย
ดีแล้วล่ะ ปิดห้องไว้
ป๊าป๊าปิดหน้าต่างเลย
พี่ไม่เสียงเลยวะ
ก็ใช่ไง
ห้องเหรอ
เสียงกดชักโครก
เสียง
เออที่แรกตอนแรกมันดังเหมือนชักโครกเลย
ผมอยู่หน้า
เออ
นี่ก็เลยไม่ได้พูดว่ามันเป็นเหมือนชักโครก
ผมอยู่หน้าบ้าน
พี่ก๊อฟอยู่หน้าบ้าน
ผมอยู่หน้าบ้านพี่
ไม่ใช่เมื่อกี้ออกไปก็เจอก๊อฟอยู่นู่นไงไม่ก๊อฟไม่ได้เข้ามานี่
อืม
โอ้ยข้ายังไม่เข้ามาเลยพี่
เออ
กี้หน้า
แต่เมื่อกี้อันเนี้ยขึ้นสีส้มตรงห้องหนูเลย
สีส้มตรงห้องหนูตรงห้องน้ำห้องหนู
เต็มที่เลย
อืมนี่
ก๊อฟแล้วที่พี่บอกว่าว่าจะอยู่ข้างนี้แน่ที่เราเห็นไฟส่องแล้วบอกก๊อฟเปิดไฟทำไฟไว้บ้าง
อืม
ผมเมื่อกี้ผมเดินเข้ามาจากหน้าบ้าน
อ่ะเอาจริงมีคนอยู่ไหมนะมีคนแอบเข้ามาอยู่ปะวะ
แต่ อืม
ไม่มี
ไม่มีก็ดูแล้วไม่มีใครเลย
ไม่มี มีบ้านหลังนี้มีแค่สามห้อง
ไม่มีบ้านนี้ไม่มีใครอยู่
ป๊าป๊าล็อกให้หมดเลยนะ
ล็อกล็อกประตูทั้งหมดเลยต้องดึงกุญแจไปบ้างแล้วแหละดึงกุญแจ แล้วเราก็เอาไปเปิด
เพราะว่าเรา แล้วเมื่อกี้อะพี่พี่เขาเห็นไฟเนี่ยเขาอาจจะเป็นคนได้
ห้องข้างนู้นไม่กินเหมือนกันอย่างน้ำใหม่ก็ได้ยิน
ดูที่ทูบล้มไหมทูบไม่ล้ม
ทูบไม่ล้มแต่ทูบดับเพราะว่าลมแรง
เมื่อกี้ไงถึงถาม
อืม
อ๋อแต่ทูบอันนี้ล้ม
กับพี่ใหม่ว่า
ล้มอ่ะพี่
อันนี้ล้มแล้วจะทำไง
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
อุ้ย
เนี่ยเขาอยู่ของเขา
มาอีกแล้วที่เดิมอีกแล้ว
ขอ
ขอขอขอ
ขอขอนะ
ขอนะพี่นะ
ยายายา
ขอนะขอนะ
สาวนะ
หงายไปเลยไหมหงายให้ล้มหงาย
หงายพิงไว้อะพิงกับกำแพงไว้
เออ หงายให้ล้มไปเลยอ่ะอาจจะเออนั่นแหละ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 อ่ะ
นั่นแหละเราจะได้ไม่ต้องไอ้นี่
ใช่ใช่ใช่
ทุกคนนั่นขึ้นอีกแล้วขึ้นอีกแล้ว
นี่ถึงสีส้มเลยนะ
เนี่ยเขาอยู่
อืม
ดูดิ
ตรงนี้
แรงมากตรงนี้ดูดิ
เนี่ยว่าคุณอยู่ตรงนี้จริง
เนี่ยแหละเขาอยู่
เนี่ยนะ
ด้านหลัง โอ้รู้แล้วว่าเขาอยู่ตรงนี้
เนาะ
อืม
เนี่ยเพราะไฟมันขึ้นดูดิดูตรงคุณดิ
เนี่ยอยู่ตรงนี้เลยอ่ะ
แสดงว่าสื่อกับอุ่นได้นะ
ใช่ถือกุลได้
เออจริงนะเนี่ย
อ่ะก็กุลเจ้าของบ้านเนาะ
อุ้ยถึงสีสีแดงเนี่ยเลยอ่ะ
เออแรงมาก
แสดงว่าคุณเนี่ยเขาอยู่กับให้เขาบอกให้รู้เลยว่าอยู่จริงเนี่ย
เออ ก็ขอให้เป็นเลขที่ถูกต้องแม่นยำก็แล้วกันเลขนี้เออ
ขอเรียกนำโชค
ใช่ก็
อุ้ยที่นี่หนูรู้สึกว่า
รู้สึกได้เลยใช่ไหม
มีพลังมากกว่าที่วัดที่เรา
ไม่เดี๋ยว
ใช่
เดี๋ยวพอเป็นเดี๋ยวคุณจะอยู่ได้ไหม ได้แหละ
หนูหนูได้อยู่
เอา ถ้าเขาให้โชคให้ลาภมันก็
ใช่เขามาให้โชคลาภเขามาดี
เขาบอกว่าเขามาดีเขาเขามาอยู่ดีเขามาดี
อ๋อ
เราก็
อืม
เลย
ทำตอนในคุณไหว้อะขึ้นเต็ม
น่ะน่ะเห็นไหม
เนี่ยเต็มเลยเนี่ยเมื่อ
เลยอ่ะ
อืม
เห็นไหม
กี้ขึ้นมาถึงสีแดงเนี่ย
เขาอยู่ตรงนี้เนี่ยอ่าเขาก็อยู่นะเห็นปะล่ะ
น่ะเหมือนเขาอยู่แถวนั้นเนี่ย
อืมเนี่ยแถวเนี้ยแหละ
เขาจะอยู่ตรงคุณน่ะถูกต้อง
ใช่น่าจะอยู่บริเวณนี้
ใช่ คงจะอยู่มานานแล้วแหละ
ใช่
นี่ก็ไม่ไม่ต้องกลัวเขาหรอกถ้าเขาให้โชคให้ลาภอืม
ไม่กลัวหรอก
แล้วเราก็ไม่ได้ไปไปทำให้เขาจนแบบ
เราก็บูชาเขา
นี่แต่แต่ถ้า
ว่า
ดีๆ
บ้านนี่เสร็จจริงๆก่อนสิ้นปีนี้ก็ทำศาลเนาะซื้อศาลเออ
ใช่เขาบอกว่าทำศาลให้
ต้องทำศาลให้เขา
ให้เขาเออใช่สามศาล อ่านะครับพี่มงตั้งเครื่องแล้วเนาะ
อ่ะ
หลังคาคุณเขาบอกไม่เป็นไร
เดินไปหาอ่ะ
เออเพราะว่าเขาเป็นแม่
ไม่เป็นไร
อ่ะพยายามพยายามจับเสียง
ตะเคียนเขาอยู่ได้
จับเสียงขอคอยฟังนะ จับจับจับ พี่ครับพี่สาวจ๋า
เฮ้ยด้วยอ่ะ ได้ยินเสียงเฮ้ยเลย
หึ
ใช่ไหมเมื่อกี้เอ็ดบอกกับพี่สาวจ๋าก็เฮ้ยอย่างนี้เลยอ่ะ
หนูก็ได้ยิน
พี่สาวครับพี่สาว
เออ นั่น
เรียกชื่อกูเหรอ
เอ๊ะ
เออพี่สาว พี่สาวมีชื่อไหมครับ พี่สาวมีชื่อไหมครับ อันนี้บ้านน้องกุลนะครับ
พูดไปดิ
พูดไปสิ
เฮ้ย พูดอย่างนี้ได้เหรอ
อืมพูดไปดิ
พูดไปสิ
อ่ะพี่สาวอยู่ตรงไหนครับ
อืม
เสียงผู้หญิง
เสียงผู้หญิง
เราต้องเงียบแล้วล่ะ
พี่สาวอยู่ตรงไหนครับ หืม เหมือนผู้ชายตอบว่าอยู่บ้านอะไรสักอย่าง
อันนี้ นี่พี่สาวต้อง พี่สาวต้องการอะไรมากไหมครับ
อืม
ไฟ
เอ้าอะไรอะ ไฟในบ้านน่ะเหรอ
ติดกล้อง
ติดกล้องกับไฟมีไฟกับติดกล้อง
อุ้ย แสดงว่ามีคนเข้าแล้วเนี่ย เขาเขาถึงบอกให้ติดกล้องเนี่ย
อุ้ยขนลุก
อุ้ยขนลุก
นี่ก็ขนลุก
อุ้ยดูดิทุกคน
อ่าพี่ครับวันนี้ผมไปขอไฟให้พี่แล้วนะ น้ำ ขอไฟก่อนน้ำขอขอมาแล้วครับวันนี้ขอไฟขอน้ำมาแล้วครับ
เออแสดงว่าเขาอยากให้มีให้ครบไง
มีครบติดกล้องด้วยนะ
อุ้ยทุกคนขนลุกไม่เคยเป็นมาก่อน
ใช่
พี่อยากได้บ้านไหมครับพี่
คุณ
เออให้คุณให้คุณมารีบทำอะไรสักอย่างนะ ต้องต้องต้อง
ว่า ต้อง
ต้อง
อืม
ฮะ ต้อง
ไม่มีตังค์หรืออะไรตัง
เออตังอะไร
เออ
ตัง
อ่ะ
ใช่
อะไรอ่ะ
ตังเหรอ
ไม่ใช่
ไม่มีตังเปล่า
ไม่มีตังค์
เออเขาบอกว่าเออเขาเขาบอก
ไม่มีตังเปล่า
นี่ดูดิ
มึงก็ไม่มีตังค์เออ
อ๋อ
ใช่ไหมน้าใหม่
อ่าให้ใช่
ใช่เหมือนเขา
ได้ยิน
ใช่ใช่
คุยกันไม่มีตัง
ใช่ไม่มีตังค์
โอ้ยดูขนตั้ง
อ๋อมันบอกกันว่าคุณมันยังไม่มีตังค์อย่างนี้
เออการขอเงินให้คุณนะครับพี่
งั้นหนูขอเงินนะหนูจะจะทำบ้านให้เสร็จแล้วหนูจะปลูกเรือนให้นะ
พี่ขอเลขได้ครับพี่
ขอหนูขอเลขนั้นถ้าเป็นไปได้หนูขอถูกรางวัลใหญ่หนึ่งใบนะ
วันนี้งวดนี้งวดนี้งวดนี้
วันนี้งวดนี้
วันนี้
อุ้ย
อะไรนะใหม่
แล้วเอาของ เงียบๆเราต้องเงียบต้องตั้งสติแล้วล่ะ พูดเยอะมาก
เออวันนี้พูดเยอะมากเลยอะปกติออกไปไม่เคยได้พูดขนาดนี้เลยนะ
เสียงผู้หญิงด้วยนะ
ขอขอรางวัลใหญ่ได้ไหมครับ
จะ
ฮะ อยู่หน้าบ้านหรืออะไรอย่าง
ถ้าอยู่หน้าบ้านก็หนึ่งสองห้าที่บ้าน
ขอรางวัลใหญ่รางวัลที่หนึ่งเลย เดี๋ยวจะปลูกเรือนใหญ่ให้เลย สาว
เอาสามตัว
พูดอย่างเงี้ยเหรอ
เออเอาสามตัวก็ได้พี่
เนี่ยครับ ไม่ได้
สองตัว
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 สองตัวก็ได้ครับพี่
เขาบอกให้สองตัว
เจ็ดหกเหรอ
แต่ได้ยินเสียงเจ็ดอ่ะ
ลองดูนะพี่ครับ
อ่ะเดี๋ยวดิ เดี๋ยว
ใจเย็นใจเย็น พี่ขอเลขให้เราหน่อยครับพี่
เรียกชื่อพี่สาว
พี่สาว
พี่สาวมีชื่อไหมครับ จะให้เรียกว่าอะไรครับพี่ ชื่อ
ฮะ
มีคนหลายคนบอก เอาตามสะดวก
เออเอาความสะดวก
อ๋อใช่ตามสะดวก
พี่สาว
ขอเรียกพี่สาวนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
ผู้หญิงพูด
นี่เสียงเสียงแบบมีอายุหน่อยเนาะ
เออ
ไม่จริง
จะ
จา
จ้าด้วยจ้าด้วย
เมื่อกี้เราได้ยินเสียงข้างในบ้านเป็นเสียงอะไรครับ
ในบ้านเมื่อกี้
ทำไมได้ยินทำไปเลย
ในบ้านเมื่อกี้เสียงอะไรคะ
ฉันไง
เออเหมือนได้ยินว่าฉันไง
ฉันไง
เออ
พี่ขอเลขเลยพี่ เลขออกไหม หนึ่งห้า
หนึ่ง
โอ้ย
อุ้ย
สาธุ
จริงเหรอ
จริง
จริง
ให้หนึ่งห้าเลยเหรอ
หนึ่งห้าเออ
ชัดเจนเลย
โอ้ยตกใจขนลุก
ได้ยินป่ะ
อันนี้สาม
สามหก
อันนี้สามหกแล้ว
สามหกหรือสองหกหรือมันเหมือนกันว่า
สามหก เลขนี้ใช่ไหมครับ
กี่เล่น ใจเย็นๆนะ เอายังไงจะจะจะหยุดคนนี้ก่อนไหมหรือจะดูเลขหรือยังไงหรือจะดูฟังไปก่อน
จะคุยพอไหมล่ะ
เออ
จะคุยต่อไหมหรือว่าพอแล้ว
ป๊าป๊าอยากถามอะไร
เออ
งวดนี้ถูกนะ
เออ
เอองวดนี้ถูกนะ
ป๊า
หนึ่งห้าเนี่ยอย่าลืมแล้วกัน
งวดที่แล้วซื้อสาม
บ้าน บ้านเลขที่หนึ่งบ้านเลขที่หนึ่งสองห้าด้วยนะ
หนึ่งสอง
หนึ่งสอง
ใช่เรา
ห้า
ห้า
เมื่อเราสองสองหนึ่ง
ก็ซื้อสอง
ก็แยกเมื่อกี้เขาพูด
ห้า
แล้วเราเห็นห้าเยอะ
เหมือนว่าอยู่หน้าบ้านเลย
อยู่หน้าบ้าน
มาก
อยู่หน้าบ้าน
ใช่อยู่หน้าบ้าน
เออ
จุดก่อนไหมแค่นี้ก่อนเดี๋ยวเราดูเลขชมอ่ะอ่ะพี่ขอบคุณครับพี่พี่สาว
คุณแล้วเราเราเล่น
ขอบคุณ
ขอบคุณนะครับ
พี่สาวขอบคุณค่ะ
สวยอะตำรวจ
ขอให้เรามีโชคนะคะ
อ่าเขาถูกแล้วทำบุญให้
ครับ อ่ะปิดเถอะ ชัดเจนชัดเจน
วิปกติเราไปไม่เคยเสียงไม่เคยตอบเลย
ไม่เคยเสียงอย่างนี้เลยใช่
เนี่ยไม่เคยตอบแบบนี้เลยไปอ่ะ
ป๊าป๊า
ว่า
เขาบอกว่าให้ติดกล้อง
เออ
เขา
ติดไฟ
ขอน้ำ
พูดเลย
เขาบอกว่าขอนะ
ขอไฟ
ขอ
ขอไฟขอไฟก่อน
เขาพูดขอไฟ
ใช่อัน
ขอไฟติด
ไฟ
ติดกล้องขอน้ำ
กล้อง แล้วก็ขอน้ำ
เขาดูพูด
เหมือนว่าต้องการให้มันครบอ่ะ
ต้องการสว่าง
ต้องการใช่ใช่
ใช่
ต้องการมีไฟมีน้
แล้วเขาเหมือนรู้ว่าเราไปทำ
เออใช่
ำมีไฟมีน้ำ
จริง
วันนี้เพิ่งไปขอ
เออแล้วเขาเรียกเขาเรียกชื่อกุลแกะ
เขาเรียกชื่อพี่เอสก่อน
ชื่อกุลแต่ชื่อเอสเออพี่เอสก่อนชื่อเอสเออ
พี่ เอส กุล
อืมเขาเรียก
เขาเรียกชื่อ
เขารู้ได้ไง
ชื่อเลย
เขารู้จักคุณแล้วเพราะคุณนอนนอนนอน
มาเพชรมานอนไง
มานอนกี่นอนกี่คืน
อืมใช่
เดี๋ยวนอนไงแล้ว
เออมานอนกี่คืน
เอส
แล้วแล้วเธอเจ้าของบ้านไง
เออ
เออ
ใช่
กุล
กุล
เขาเรียกสองคนเลย
สองคนเลยใช่
แล้วเมื่อกี้ถามว่าอยากได้อะไรเขาบอกอยากได้น้ำได้ไฟ
อยากได้ไฟก่อนไฟได้กล้องติดกล้อง
ได้ไฟ เออติดกล้องก่อน
ติดกล้อง
ติดกล้องเลยนะแล้วก็น้ำ
คุณดูดิมองชัดเลยมีแต่
นี่ไง
พี่ดูดูเลขมงคลเลขมงคลที่จุด เย็นอุ้ยเอาเรามีอะไรมาปิดอีกแล้ว
สามหก
ป๊าป๊า
จะจะมางวดที่สามเหรอไม่แน่นะ
บ้าน
เมื่อไม่มาก็สามเก้าอ่ะ
ขึ้นขี่
เออ
เก้าเก้าสามสาม
ใช่เพราะว่าถ้า
สามเก้า
เก้า
เป็นสามหกก็สามเก้าเราสอง
เหมือนที่เราไปที่นู่นอะสอง
สองป่ะ
สามเก้าใช่ไหม
สองสามเก้าป่ะเนี่ย
แต่สองอะเขาลบทิ้งให้เลยเห็นไหมเหลือแค่สามหกใช่ไหม
เหรอเหลือแค่สามหก
อืม
สามหกเก้าสามอะไรอย่าง
เดี๋ยวเรา
ถ้า
เงี้ย
เชื่อของเรา
หกอะ
ก็สามหกหกสามกับสามเก้าเก้าสามแล้วแล้วก็หนึ่งห้าแล้วก็สองหนึ่งห้า
แล้วห้าเนี่ยหนึ่งห้ากับสองห้าเนี่ยแล้วก็ตรงกันที่เราไปนู่นเราเห็นสองก่อนแล้วก็มาห้าใช่ไหม
ใช่ ใช่ใช่ ใช่
แล้วที่นี่ก็หนึ่งสองห้าหนึ่งห้ากับสองห้า
ติดกล้อง
น้ำ
แล้วก็เรียกชื่อเรา
ได้ชื่อเออ
อุ้ยไฟดับ
เอา
ไฟหมดเลย
เอาละเอาก็ตามนี้นะ
มาบ่อยไง ก็บางประเทศมาบ่อย
ตามนี้แล้วนะผมว่าเอาอย่างนี้แหละได้แต่ว่าเสียงหนึ่งห้าเนี่ยชัดจริงๆใช่ใช่อ่ะเดี๋ยวบอกเพื่อนๆอีกครั้งบ้านบ้านเลขนี้ได้มาที่ร้านที่หนึ่งสองห้า
โหชัดมากเลยเนาะที่ตอบมา
หนึ่งสอง
ใช่
หนึ่ง
ห้า
แล้วก็เขาไปจับ
สองห้า
แต่เขาก็บอกว่า
คู่เขาก็บอกว่า
หน้าบ้านตอนที่
หน้าบ้าน
เออ
แบบว่าหน้าบ้าน
ที่ขอเลขเขาบอกว่าหน้าบ้าน
ใช่ คุณก็ตรงกับที่เราไปเหมือนกันนะ
เฮ้ยแต่ เฮ้ยแต่เมื่อกี้เราบอกว่าขอสามตัวใช่ไหม
เออ
ใช่
เขาบอกว่าให้แค่สอง
ให้สองให้แค่สองให้
ให้สองตัว
เนี่ย
แค่สองใช่ใช่ใช่
ทุกคนแล้วที่สำคัญนะมันมีเสียงอยู่ในบ้านแล้วมันดัง
สามรอบอะนะ
โอ้สามรอบดังมาก
รอบนะ
ใช่ใช่
กอล์ฟเหมือนคนทำอะไร
เหมือน
กอล์ฟออกไป
ได้
คนกดชักโครกเหมือนคนกดชักโครก
แล้วด้วย เออตอนแรกเหมือนคนกดชักโครก
ว่าขอบนชักโครกเลยไปไปนะพี่สาว
อ่าพี่สาวพี่สาวเฮ้ยคุณไอ้ยคุณมันเราไม่ได้พูดอะไรเลยคุณบอกพี่สาวใช่ใช่
เออคุณก็ตั้งใจดีมาก
พี่กอเขาก็ตั้งใจให้เรียกพี่สาวตั้งแต่แรกอย่างที่เราคุยกัน
เออเหรอ เออเหรอ ใช่ไหมครับครับสำหรับเลขของบ้านน้องสาวนะวันนี้เนาะบ้านของอ่าของของคุณเนาะเป็นชื่อของคุณเนาะ
เลยนะ
ใช่
คุณก็ได้ประมาณนี้แล้วที่เราศึกษาเนาะเราก็ได้ยินชัดเจนมากเลยเมื่อก่อนบ้านหลังนี้ผมเคยมานอนเฝ้าให้น้องนะตอนที่น้องไปต่างประเทศเนาะ
แต่หนึ่งห้างวดที่แล้วซื้อกันหมดเลยนะชอบกันหมดเลย
ก็ยังไงก็ผมสรุปสรุปสรุปเลขให้นะครับนี่ประมาณนี้
ซื้อไว้
ใครสนใจนำเลขเหล่านี้ไปเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงได้ครับผมต้องขอบคุณที่ติดตามรับชม
ขอให้ทุกคนมีโชคมีลาภนะ
พวกเราทั้งสามช่องครับไปคนใหม่ครับคนสองเลขแล้วก็มาดูออกขอบขอบคุณน้อง
อ่าพี่สาว โอ้คุณน้าใหม่ก็ดีใจนะที่น้าใหม่นึกว่าเขาอยู่ตรงนี้ถูก
คุณอ่าพี่ใหม่แล้วก็ก๊อฟด้วยนะครับวันนี้ที่พามาแล้วเราก็มาสื่อสารกับพี่สาวแล้วถ้าได้โชคกันก็เดี๋ยวจะพาไปอีกเนาะผ่านไปเรื่อยนะครับวันนี้ครบไหมพี่โอน่าเขาได้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อ่า
เอส
ครับ
พี่สาว
เอสลองตะปีนเก้าอี้ดูข้างหลังมีอะไร
ได้ได้ได้อ่าลาก่อนคุณลาก่อนนะครับเจ้าของบ้านนะครับ
เป็นไอ้นี่ไม่ใช่ บังเป็นวังไม่ใช่เหรอ
ครับอ่าพี่ใหม่ไปครับ
ขอให้ทุกคนมีโชคมี
สวัสดี
ครับทุกคน
ลาภ
ครับ
ครับ
มีโชคมีลาภที่ทำบุญร่วมกันนะ
ครับ ครับ